ประเด็นฮ็อตเกี่ยวเนื่องกับเหล่าศิลปินไอดอลชายจากแดนกิมจิเกาหลีใต้ล่าสุดมีทั้งกรณีของหนุ่มๆวง B.A.P หลังลัดฟ้าไปขึ้นโชว์ที่แดนแซมบ้าบราซิลเมื่อ weekend ที่ผ่านมาแล้วได้มีอีเวนท์ที่แฟนๆได้ใกล้ชิดกับพวกเขาอีกด้วยจึงเป็นที่มาของภาพของแฟนคลับนางหนึ่งได้ถ่ายคู่กับ2สมาชิก B.A.P และเธอก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงอินสตาแกรมพร้อมคำบรรยายพร่ำเพ้อในเชิงเสียอกเสียใจผสมแอบอวดใครต่อใครว่างานนี้ไม่ได้แค่ถ่ายภาพด้วยแต่ว่ามือของชีดันไปโดนเจ้าโลกของหนุ่มแทฮยอนเจ้าของฉายาหนุ่มเป้าตุงแห่ง B.A.P โดยมิได้ตั้งใจอีกด้วยละงานนี้ก็เลยเป็นที่มาของดราม่าในบรรดาชาวเบบี้สาวกวง B.A.P ว่าอิชชี่อิจฉาเธอคนนี้ทำไมหนอฉันถึงไม่มีโอกาสอะไรอย่างนั้นบ้างขณะที่แฟนเพลงบางส่วนมีแสดงความไม่พอใจว่านี่ถือเป็นการกระทำอันไม่สมควรเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศแถมยังกลัวกันด้วยว่าถ้าต้นสังกัดของศิลปินรับทราบก็อาจกลายเป็นการปิดทางสาวกรายอื่นๆอดได้ใกล้ชิดหนุ่มๆอย่างนี้อีกในอนาคตเพราะพอเปิดทางให้แฟนคลับจำนวนไม่น้อยก็ถือโอกาสลามปามอย่างห้ามไม่อยู่อย่างนี้ทุกทีไปนั่นเองละค่ะและนอกจากนี้ล่าสุดศาลกรุงโซลได้ตัดสินโทษจำคุก Ms. Kim สาววัย 30 ปีเป็นเวลา 10 เดือนกรณีเธอคนนี้ข่มขู่เรียกเงินถึง 100 ล้านวอนหรือเกือบ 3 ล้านบาทจากหนุ่ม Park Yuchun สมาชิกยูนิต JYJ หลังจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ Ms. Kim คนนี้เธอได้เก็บโทรศัพท์มือถือของสาวที่คาดว่าจะเป็นอดีตแฟนของหนุ่มยูชอนได้โดยบังเอิญและก็พบว่าภายในมีทั้งภาพและข้อความที่หนุ่มยูชอนและอดีตหวานใจส่งหากันเธอจึงได้ขู่เรียกเงินจากหนุ่มคนดังแลกกับการไม่นำเอาภาพและข้อความในมือถือดังกล่าวมาเปิดเผยต่อสาธารณชนทั้งนี้ผู้พิพากษาระบุว่าสิ่งที่ Ms. Kim กระทำถือเป็นความผิดอาญาร้ายแรงเพราะหากนึกไปถึงผลร้ายที่จะตามมากับเหยื่อคนดังหากว่า Ms. Kim ทำตามที่ขู่เอาไว้แถมไม่เพียงขู่เอาเงินเท่านั้นเธอยังเหิมเกริมโกหกเหยื่อหวังข่มขู่เพิ่มว่าตัวเองนั้นมีคนรู้จักทั้งในแวดวงสื่อมวลชนและการเมืองด้วยโชคยังดีที่ภาพและข้อความในโทรศัพท์มือถือยังไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกไปศาลจึงได้ตัดสินจำคุกเธอ 10 เดือนซึ่งถือเป็นโทษสถานเบาในที่สุดค่ะ